สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิเวอร์สำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ของทาง Seal MC ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับของรางวัลได้แบบฟรีๆไม่ต้องลุ้นไอเทมสุดพิเศษมากมาย และมาพร้อมกับกิจกรรมทำภารกิจลุ้นของรางวัลใหญ่ โดยให้เรามาที่เว็บไซต์ Gleam.io เข้าร่วมกิจกรรมรับของรางวัล Join and Win จุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่สุดมันไปพร้อมกัน Seal M Casual MMORPG ที่สืบทอด IP ของ Seal Online ของรางวัลกิจกรรม รางวัลอันดับ 1 จะได้รับ Apple iPad Pro 11 จำนวน 1 คนด้วยกัน รางวัลอันดับ 2 จะได้รับ Apple iPod Pro Gen 2 จำนวน 3 คนด้วยกัน รางวัลอันดับ 3 จะได้รับบัตรของขวัญ Google Play หรือ App Store 10 เหรียญจำนวน 200 รางวัล และผู้เข้าร่วมทั้งหมดจะได้รับกาชาบ็อก 1 EA กาชาบ็อกก็จะมีของรางวัลมีมูลค่าสูงถึง 100 เหรียญกันเลยทีเดียวระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ให้เราทำ4ภารกิจให้สำเร็จจะได้รับ 100 คะแนนเริ่มต้น นี่เลยครับภารกิจที่ได้รับแต้มจากด้านล่างตรงนี้ ให้เพื่อนๆลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะได้รับ 50 point เราสามารถกดไปได้เลยนะ เขาก็จะมีเมนูแยกย่อย มีทั้งลงทะเบียนล่วงหน้าด้วย App Store แต่ถ้าเราใช้ Android เราก็เลือก Google Play เมื่อกดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดลงทะเบียนล่วงหน้า แล้วก็กดรับทราบ ตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่ชื่อ full name และก็อีเมล ใส่เสร็จเรียบร้อยกด save นะครับ ถ้าเขาขึ้นแบบนี้ให้เราเนี่ยล็อกอินด้วยอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Telegram Facebook Google Instagram หรือจะเป็น Discord เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคะแนนแบบนี้เลย ต่อมานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปติดตาม Facebook FANPAGE ของทาง Seal MC กดจิ้มเข้าไปเขาก็จะมีเมนูเด้งขึ้นมานะครับ เราก็กดถูกใจติดตามให้เรียบร้อย และกลับมากด Connect ได้เลย จะได้รับอีก 20 แต้ม และจากนั้นให้เราไปที่ YouTube ของทาง PlayWithC กดจิ้มมากดจิ้มไป ส่วนภารกิจที่ 4 ภารกิจสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือให้เพื่อนๆเข้าร่วม Discord ของทาง Seal MC เขาก็จะมีเมนูให้เราก็กดไป กดเข้าร่วมให้เรียบร้อย เขาก็จะปลดล็อกลิงก์เชิญเพื่อน ให้เพื่อนๆเนี่ยก๊อปลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆเพื่อมาเข้าร่วมเล่นกิจกรรม Seal MC Launch Pre-Register Event Join and Win ยิ่งเราเชิญเพื่อนมากก็จะทำให้เราเนี่ยมี ranker ที่สูง จะทำให้เราได้ลุ้นของรางวัลได้มากยิ่งขึ้น ส่วนกิจกรรมหัวข้อที่ 3 นะครับ ผู้เล่นที่ใช้วิธีการผิดกฎจะถูกตัดสิทธิ์จากกิจกรรม และ 4 ผู้ชนะจะประกาศภายใน 2 สัปดาห์ หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการบน Facebook Seal MC 5 เนื้อหากิจกรรมกำหนดการและของรางวัล สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และ 6 กาชาบ็อกจะถูกส่งไปที่อีเมลที่เราใช้สมัครของกิมหรือเว็บไซต์กิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ และก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมารับชมวิดีโอ Traveling เดินทางสู่ การผจญภัยครั้งใหม่ใน Seal M ไปกับเหล่าผองเพื่อน ทุกที่ทุกเวลา พร้อมจะไปกันหรือยัง เตรียมตัวพบกัน Seal M บนมือถือ กระต่ายน่ารักเกิน ขับรถซิ่งด้วยนะ สุดยอดอีกวิดีโอถัดมา เฮ้ยผองเพื่อนซิลกลับมาด้วยความน่ารักกว่าเดิมเขาว่า ในมือของคุณ พร้อมจะไปสนุกกันหรือยัง เจอกันใน Seal M ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ไม่ว่าจะที่ไหนเล่น Seal M ได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาดนั้นเลยนะ <laughs> พวกผักชีหัวไชเท้าก็มา monster ช่วงแรกๆมาพร้อมให้เรากำจัดแล้วสินะ แบบนี้รอไม่ไหวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอของทาง playwith โดยคุณฟังโกะแนะนำเกมจะเป็นยังไง ชมหน่อยแล้วกันนะครับ
Play with. สวัสดีค่ะ ฟังโกะนะคะ วันนี้ฟังโกะมากับเกม Seal M ค่ะ พอเราได้ยินชื่อ Seal M เนี่ย เราก็รู้สึกว่าชื่อนี้เนี่ย เฮ้ยทำไมเราคุ้นหูจัง ได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ใช่แล้วค่ะ ทุกคน Seal M เนี่ยเป็นเกมที่มาจากรุ่นพี่ใหญ่อย่างเกม Seal Online นั่นเอง ตอนนี้นะคะทาง Seal M เนี่ยก็ได้เปิดให้ลงทะเบียน Pre-Register แล้วนะคะ อย่าลืมไปร่วมลงทะเบียนเพื่อเข้ามาผจญภัยใน Seal M กับฟางโกะกันเยอะๆเลยนะคะ ไปลุยกันเลยวู้ หลังจากที่ฟังโกะเนี่ยได้เห็นภาพเกมครั้งแรกเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยอ่ะเพราะว่าภาพและตัวเกมเนี่ยนะคะ ยังมีกลิ่นอายแบบ Seal Online แบบ 100%เลยอ่ะสำหรับคนที่ได้สัมผัส Seal M แล้วเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าต้องรู้สึกเหมือนได้เล่นบน PC แน่นอนค่ะ ส่วนการเล่นหรือตัวละครและเนื้อเรื่องอ่ะจะเป็นยังไงเหมือนเดิมหรือเปล่า นักผจญภัยทุกคนต้องเตรียมตัวมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ในโลกของ Seal M กัน และทาง Seal M นะคะก็ได้เปิดให้ Pre-register กันแล้วนะคะ นักผจญภัยทุกคนเนี่ยอย่าลืมชวนเพื่อนๆเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ทาง Seal M เนี่ยก็มีของรางวัลมากมายที่จะแจกให้ภายในเกมคือเยอะมากๆ Seal M นะคะรองรับบนมือถือทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ด้วยค่ะ อย่าลืมชวนกันเข้ามาเล่นเยอะๆ ลงทะเบียนกันเยอะๆนะ อย่างที่ฟังโกะได้บอกไปนะคะ ภาพของ Seal M เนี่ยยังคงความเป็น Seal Online ไว้อยู่ทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยแทบจะรู้สึกไม่ต่างกันเลยค่ะ ภาพกราฟิกเกมก็ยังสวยเหมือนเดิมแบบ 100%เลย ไม่ว่าจะเป็นความอลังการของ skill สถานที่หรือว่าการต่อสู้ก็ยังว้าวเหมือนเดิมเลย นอกจากความน่ารักสวยงามอลังการแล้วเนี่ย ระบบภายในเกม Seal M ยังมีอาชีพให้เราเลือกเยอะมากมายอีกด้วยตามที่เราชอบเลยค่ะ ฟังโกะเห็นแล้วเนี่ยยังอดใจไม่ไหวเลยอะทุกคนต้องรีบลงทะเบียนไปเล่นกันเยอะๆนะ วันลงทะเบียนนักผจญภัยจะได้รับของรางวัลมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเพชร costume สัตว์เลี้ยง แล้วก็ของ rare item ต่างๆ เนี่ย มีไว้ให้พร้อมออกผจญภัยไปกับฟังโกะกันเลยค่ะ ลุย แถมใน Seal M เนี่ยก็ยังคงมีระบบสัตว์เลี้ยงที่สามารถเพิ่ม status ต่างๆ ของเราภายในเกมได้อีกด้วยนะคะ โดยภายในเกมนะคะจะมีสัตว์เลี้ยงให้เราเลือกเลี้ยงหลายแบบด้วยกันเลยค่ะ ตัวน่ารักน่ารักก็มีตัวที่บวกค่า status เยอะๆก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคนที่อยากได้สัตว์เลี้ยงสุด rare เนี่ย นักผจญภัยก็ต้องออกตามล่าหาไข่สุดพิเศษ เพื่อเอามา evolution ให้สัตว์เลี้ยงของเราแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครเลยค่ะ แถมถ้าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยโตขึ้นแล้ว เราก็ยังสามารถนำมาขี่เพื่อให้เราเนี่ยไปผจญภัยได้เร็วขึ้นอีกด้วย ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมดูแลพวกเขาให้แข็งแกร่งไปพร้อมกับเราด้วยนะคะ โตไวๆนะเจ้าสัตว์เลี้ยง ทุกคนคะ Seal M เนี่ยยังมีระบบพิเศษให้กับนักผจญภัยทุกคนอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือระบบการต่อสู้แบบใหม่ auto farm และ auto quest ค่ะทำให้เราเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเล่นได้สะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าเราจะเล่นที่ไหนนะคะ ขนาดฟังโกะเนี่ยหลับตาเล่นอะยังเล่นได้เลยเนี่ยดูสิ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ระบบแรกกันเลยค่ะ ข้อดีของการฟาร์ม auto ในเกม Seal M นั่นก็คือเราสามารถกดไปที่ auto แล้วยืนเฉยๆค่ะ และตัวละครของเราเนี่ยก็จะตี monster ให้เราเองแบบอัตโนมัติเลยทำให้เราเนี่ยได้ EXP และไอเทมจาก monster และข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่น ตีบวกอาวุธ อัพสัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งคุยกับคนรอบข้างก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ และที่ชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือระบบ auto quest ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ขี้ลืมตำแหน่ง NPC มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตัวละครของเราเนี่ยจะเดินไปหาตำแหน่งที่อยู่ของ quest โดยอัตโนมัติเลย ในที่สุดคนขี้ลืมอย่างฟังโกะก็จะไม่หลงทางเวลาทำ quest แล้ว ว่าแต่กดกลับเมืองอยู่ตรงไหนนะ ส่วนนักผจญภัยที่ต้องการความแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร ฟังโกะว่าถูกใจแน่นอนสำหรับคนที่ชอบความ perfect ทุกการต่อสู้ที่ต้องแม่นยำแล้วก็รุนแรงนะคะ ในเกมเนี่ยได้สร้างระบบการกด combo เพื่อให้ damage เนี่ยได้มากยิ่งขึ้น ยิ่งกด perfect เนี่ยมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งโจมตีได้แม่นยำและรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นด้วย นี่นะคะ กดไปเลยทำแบบนี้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  นักผจญภัยทุกคนอย่าลืมหยิบอาวุธ แล้วมาลงทะเบียนผจญภัยไปในโลกของ Seal M กัน มาลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะ การผจญภัยรอเราอยู่ ไปเลย
ขนาดนั้นเลยนะครับ ยังคงความเป็น 100%แบบดุดันไม่เกรงใจใคร สัมผัสความเป็น Seal ได้ใน Seal M เลยสินะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วไม่ควรพลาด ฉะนั้นอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับสำหรับลิงก์ผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description มาลงทะเบียนล่วงหน้ารอเล่นกันเยอะๆนะครับ